ไงบ้างครับคุณแม่
สบายตัว มันเบาไปเลยอ่ะมันเบาเนื้อเบาตัวหมดเดียโล่งเลยอ่ะ
อืม
ไม่เคยได้นวดอย่างนี้ไม่เคยจะกดตำเส้นตำเนี้ยนะไม่เคยได้จัดกระดูกอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็เลยแบบไม่เคยเจออย่างนี้ตอนนี้รู้สึกสบายตัวมาก
อืม เป็นอะไรมาก่อนนะครับอาการ
ก็มันจะตึงตำแข้งตำขาตรงขาพับเนี่ยแล้วหัวเข่า
อืม ครับ
แล้วตรงแขนก็จะยกไม่ค่อยขึ้น มันจะแค่ตรงเนี้ย
อืม
แล้วยกก็ยกได้นิดเดียว
ยกได้นิดเดียว
เดี๋ยวนี้มันยก
ว้าว
คิดเลย
ว้าวโอ้โห
<laughs> ไม่คิดแล้ว บางทีปลดตะขอเสื้อยกทรงก็ไม่ได้
<laughs> ครับ
มันสบายตัวมากเลยอะ
อืม โอ
ที่ตอ้นดัดคอนี่โอ้โห คอมันจะหักแต่มันสบายทุกอย่างเมื่อก่อนขายมะม่วงยิ่งยก25
อืม อ่า
โลอะ
โอ้ย
มะม่วงสุกอะ
อ่าฮะ
ยกลงรถขึ้นรถอะไรเงี้ยก็แฟนสองคนมันก็เลยืแบบเส้นเรามันก็เลยจมและแข้งขาเรามันก็เลยไม่ค่อยดี
อ ม อืม เมื่อกี้ทำไปกี่นาทีอะ
<laughs> ไม่รู้
ถึง 10 นาทีไหม
ไม่ ประมาณนั้นแหละมั้ง
อืม
ประมาณ15 นาที
สบายเลยนะ
สบาย
โอ้สาธุสาธุ
อ้าวยายสูงขึ้น